สวัสดีครับ ครับผมพรานจ่อยก็แล้วครับ วันนี้พามาทงมาหน้า นะเบิ่งเขาในหน้าพรานจ่อยครับ นี่ครับเขางามครับปีนี้ งามอีหลีอีหลอ งามคัก มันห่วงเขา สุดยอดเลยครับเขาปีนี้ งาม ฟังผีคือกันเลยครับเริ่มถอกแล้วฟังผีเริ่มถอก ออกแล้วล่ะ นี่ครับ ออกแต่ละห่วง ยังงามเลย ส่วนฟังทางผีมันถอกแต่โดนแล้วนะครับ ถอกแต่ก่อนหมูเลยให้พี่ให้กูคอย ให้นี่หัวแต่ถอกห่วงได้นี่ ครับผม ดอกแค่พรานจ่อยกำลัง หลังจากตอนมันเนาะ กำลัง สิออกดอกพี่น้อง นี่เก็บไปกิน สองสามรอบแล้วล่ะวะบ่แม่นหัวแต่จะออกดอก <laughs> มันออกปล่อยมันออก เอ แล้วบ่เก็บมันบ่ได้เด้ครับ หันมันออกมาต้องเฝ้าเก็บอย่าให้มันเป็นหมากเป็นหมากแล้วมันบ่เป็นดอกเออเป็นหมากแล้วมันแม่นมันเป็นบางแล้วมันบ่เป็นดอกให้ กินครับผม แตง แตงแตงแตงกวาแตงกวา ครับ ขอบคุณครับแนวสีเปียว กอไผ่มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ละครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักขานะครับพี่น้องอืม แตง แหลมแหลม เอาเนี่ย นะครับ แหลมครับแหลมเขา หน้าปีนี้ งามเติบพอใจหลายปีนี้ แต่น้ำก็ท่านได้บกท่านได้บางไปเสียอยู่ <laughs> นี่ครับพี่น้องมองเสียวอ่ะ นี่ครับนี่ครับ ได้หน่อไม้ไปแกงแล้วครับพี่น้อง ตัดเบิดเลยครับนี่อันนี้ก็สิตัดนี่นอนี่ ตัดเบิดเลย จะไปทา นอนหน่อยๆมันใหญ่เอานี่ก็จังไปทามัน มันใหญ่มากเอา มือนี้ตัด คิดว่าได้หลายอยู่ดอก อุปกรณ์ เตรียมมีดมาตัด ครับผม แกงหน่อไม้ใส่ผักขาตัวผักขาก็มีอยู่พุ่นน่ะพุ่น <laughs> หน่อไม้ใส่ผักขาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ อ่อนเด้ครับ อืมบ่อึดแล้วครับ ปลูกไว้ก็ได้กินแล้วครับนี่ครับ หน่องามๆอ่อนเด้อ่อนเด้เลย อ๋อ ขันเฮา ขันว่าเฮาตัดหน่อมัน อันนี้ไหมครับเฮาเหลือตามันหน่อย ขันบ่ตัดถึกตามันจังสี่ไหมครับเนี่ย เนี่ย มันสิออกหน่อมาเรื่อยๆเด้เนี่ย นี่จากหน่อที่เฮาตัดแล้วเด้นี่ อันนี้ก็คือกันนั่นนี่มันสิออกข้างๆนั่นนะครับ ครับผมตัดให้มันสูงๆไว้โลด เอากินแบบอ่อนเด้อ่อนเด้โลดเฮา นี่เขาปลูก หวน เฮ้ยสุดยอดครับพี่น้อง แกงหน่อใส่ผักขาแล้วบัดนี้ โอ้ย นี่ก็พอแกงแล้ว แต่ว่าหมูนี่เสียไปต้มจิ้มด้วย ต้มจิ้มน้ำพริกด้วยเนี่ยหมูเนี่ย หน่อจังเสีย ต้มจิ้มแซ่บคัก คนน่ะหน่อที่มันสิเป็นหน่อให้กิน ชุดต่อไปนี่ นี่ นี่ครับ อันน้อยสิเอาอย่างเดียวดิ ไปต้มจิ้มครับต้มก็ต้มบ่โดนไหม หน่อไม้มื้อนี้มัน มันอันนี้มันจังไดล่ะมันต้มแล้วมัน บ่ขมเนาะ มัน มันบ่คือกอไผ่ น้ำกอไผ่อันนี้ ถ้าแม่นกอไผ่น้ำนี่บุ้ย เชื่อสิ หวานได้สองน้ำสามน้ำ นี่ครับ อีกหน่อนึง ครับผม โอ้ยแหลม อ่า แหลมครับแหลม ได้หน่อไม้แล้วไป เดี๋ยวโดดใส่ผักขาครับผม พาใส่พาเก็บผักขานะครับ ครับผม นี่ครับผักขา หน่อไม้ก็อยู่นี่ ผักขาก็อยู่นี่ครับผม <laughs> ง่ายครับนี่ครับผักขา พรานจ่อย กำลังปงกำลังออกยอดออกอันนี้มาให้กิน ปล่อยให้มันสูงไม่ได้เลยครับพี่น้อง ปล่อยให้มันสูงมันเหี่ยวขี้เหล็ดขาดลาดตัว ไม่ได้ ต้องห้ามไม่ให้มันสูง สูงแน่ตัดอย่างเดียวครับ นี่ เอ้ยบ่มีขากล่องมันสิแล้วพี่น้อง มือหนึ่งตัดมือหนึ่งไทย <laughs> ครับผม พอได้ใส่แกงอยู่นะครับมือนี้ก็ได้ นี่ครับ งามเลย ตัดอย่างเดียว ขันยอดงามๆตัดอย่างเดียว ดีกว่าจะปล่อยไว้ให้มันยาวถิ่มซื่อๆ นี่ครับ เออมันมีหน่อยๆหลายเติบไปตัวนี่แม่ เฮีย เก็บหอมปอหอมแปะก็ได้หลายเติบไปเด้ มันว่าเกิดเดือย ไม่ถึงผักขาล่ะครับ ครับตรงนี้ก็แม่นบักทั่วล่ะครับ มีแต่แนวปลูกล่ะครับหากินบ่มันคือเพิ่น <laughs> ออกลาเป็นนายพันบ่มันคือเพิ่น นี่แหละครับแนวมันน่ะ ได้แท้แน่นอนนี่ ปลูกผักนี่ได้กินแท้ <laughs> ใส่เงียบก็ว่าเจ้ามือแล้ว เงียบปลาเอ้ยกบก็บ่เข้าเงียบ สองสามมื้อจังค่อยเข้าเที่ยนึงเห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยว พักสักครู่กันนะครับเดี๋ยวผม ตัดได้น้อยได้หลายบันไดเดี๋ยวจะค่อยว่ากันอีกเที่ยเนาะครับ มันจะเสียเวลาครับโคตรครับผมครับผมนี่ครับ ผลงานมันนี้แกงหน่อไม้ สะใจครับ ขาพร้อม ต่อไปกันนี่แล้วครับใบยานางใบยานางก็ ไม่อยากได้ครับนี่ครับ <laughs> ใบยานางก็เก็บจ้อๆอยู่นี่แหละครับ <laughs> พี่น้อง <laughs> อยู่ทุ่งอยู่ท่าเฮ้ยจะแม่นคักจะแม่นสบาย มีสูแนวล่ะครับ แนวปลูกแนวฝังไว้ อย่านางคุกนี่ก็ว่าแม่นอยู่มาแต่พุ่นล่ะครับแต่อีพ่ออีแม่ล่ะครับ คุกนี่ก็ได้ ช่วงหน้าแล้งว่าซัน ไฟใหม่ ว่าแม่นมันสิตายหนีจากไหม โอ้ยขึ้นมาคือเขา งามยังงามพุ่น หลายเติบหลายเติบ ฮะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ ครับผมนี่ครับ หลังจากเก็บแล้วแล้วนะครับสำนีก็เกินพอแล้วละ อย่านางก็ได้ ผักขาหน่อไม้เฮ้ยสุดยอดครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ